นคู่หูพารวย ที่นำพาเราเปิดห้องเรียนดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับตอนตี 4 19 นาฬิกา ทำไมต้อง 19 นาฬิกาด้วยโอ้โหเป็นเลขนะครับเป็นเลขที่ทุกคน บอกว่าสวยนะครับต้อง 19นะเพราะงั้นวันนี้ก็เป็นวันที่หวยออกด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับโค้ชเล็กปยาสกุลวังพรม ที่มาทำหน้าที่เป็น MC ให้เราควบคุมห้องเรียนให้เรากับเสียงใสๆที่ทรงเสน่ห์มากๆเลยนะครับ 6 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกาโดยประมาณ เอาแหละครับ <coughs> เราเพิ่งจบไปนะครับน้องชายผม อาจารย์กฤษภูมิพัฒนสุภพิษนะคู่ชีวิตของนางฟ้าออนไลน์ของเราโค้ชสุเจนนะครับวิรุณวนาธนสุภพิษ ขอบคุณนะครับกับเรื่องเล่า เรื่องราวดีๆตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สดใสอีกหนึ่งวันนะผมก็ยืนอยู่ที่ บริษัทนะครับที่ปราสาทนั่นเองนะครับคฤหาสน์ของเราตอนนี้ก็มี น้องผมนะครับเดินทางมาถึงแล้วก็คือโค้ชอุ้ยนะครับชัชวาลวิเชียรศรีมาพร้อมกับพี่หมอนะครับ4ชีวิตเลยทีเดียวและเดี๋ยววันนี้ก็เตรียมตัวนะครับเข้าเรียนรู้อบรมกับพวกเรานั่นเองนะครับเดินทางตั้งแต่4 ทุ่ม มาถึงตี 4 ตี 5กันเลยทีเดียวนะครับจากสุโขทัย เอาละครับ วันเสาร์ นะครับซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่1มีนาคม หลายๆท่านก็ได้ขึ้นตำแหน่ง กันไปหลายๆท่านเลยทีเดียว ท่านประธานของเรานะครับท่านดร.สวัสดิ์ไพศาลสารวัตรของเราก็ได้ประกาศ เกียรติคุณกับตำแหน่งเกียรติยศนะครับที่ท่านได้ขึ้นกันตั้งแต่ Sapphire Jade นะครับสูงขึ้นไปจนมีตำแหน่ง Pearl แล้วด้วยนะครับต้องขอบคุณทุกๆท่านจริงๆนะครับขอบคุณกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ที่นำพาตัวเองมาประสบความสำเร็จกับ Top Up to Reach ของเรา เห็นไหมครับว่าวันนี้ไม่ว่าเส้นทางนะครับจะหลายๆคนบอกทำไมมันยากจังเลยทำไมมันขมขื่นจังเลยโอ้โห ความขมขื่นน่ะมันซ่อนความหวานเอาไว้ มันหอมหวานจริงๆนะครับกับภาพของความสำเร็จ ชีวิตเราขมขื่นกันมาเยอะแล้วอ่ะ ชีวิตเราต่อสู้กับอะไรต่อมีอะไรกันมามากมายแล้วอ่ะจนอายุปัจจุบันนี้นะครับเราก็ต้องถามตัวเองว่าเราอายุเท่าไหร่แล้ว เรายังต่อสู้กันมาได้เลย วิถีชีวิตของเราไม่ใช่ปูด้วยพรมนะครับ หลายๆคนนะครับหลายๆท่าน เคยมีและมีมากด้วย เกิดมาก็คาบช้อนเงินช้อนทองกันมาแล้วอ่ะ หลายๆคนคาบช้อนเงินช้อนทองพ่อแม่เกิดมานี่ร่ำรวยนะครับเห็นมาเยอะมากๆเลย แต่นั่นแหละครับ มันคืออดีต และความทรงจำที่ดีของเรา และหลายๆคนปัจจุบันนี้ ก็ยังเหนื่อยอยู่ ยังลำบากอยู่ ยังทำในสิ่งที่หลายๆคน ยังคิดว่ามันใช่ แต่สุดท้ายท้ายสุด เวลาเป็นตัวกำหนด เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้กับเรา เห็นไหมครับ นี่แหละครับคืออีกหนึ่ง เหตุผล ที่มนุษย์เรา ต้องวัด กันด้วยเวลา แล้วก็วัดกันด้วยผลลัพธ์ วัดกันด้วยผลลัพธ์ ผมเองนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องเล่า เป็นข้อสังเขป ให้กับทุกท่าน เมื่อ2 วันที่แล้วนะครับผมได้ไปเจอน้องคนหนึ่ง ที่สมัครเข้ามา ติดตัวผมเลย โค้ชปรางจันมณี โค้ชหมูประภัสสรน้อยศิลป์ ก็อยู่ใต้เขา อยู่ใต้เขานะครับ
ว่าจะเดินไปถาม
แม่ลำพา แม่ลำพาเรืองฮีรันปิดไมค์ด้วยครับแม่ลำพา แม่ลำพาปิดไมค์ด้วยนะครับ ผมได้ไปเจอกันเหตุบังเอิญ เขาดีใจครับ เขาวิ่งเข้ามากอดผมดีใจ เพราะเราไม่ได้เจอกันนะครับเคยร่วมรบกันมา จากค่ายหนึ่ง นะครับและเขาก็เป็นผู้สำเร็จ ด้วย วิ่งมากอดแบบดีใจสุดๆเลย และนี่ก็ไม่ คาดไม่ฝันว่าจะเจอผม คิดไม่ถึงเนาะ เราก็ได้พูดคุยกันนะครับภาษาพี่ภาษาน้อง เขาก็ทำอีกบริษัทหนึ่ง เป็นผู้บริหาร ของบริษัทหนึ่ง บริษัทขายตรง เราไม่ได้คุยเรื่องงานกันมากมายครับ ความเป็นพี่น้องก็ได้นั่งคุยกัน สารทุกข์สุขดีพูดถึงลูกพูดถึงครอบครัวพูดถึงสิ่งที่ผ่านมา ผมพยายามจะไม่พูดนะครับ แต่เขาเห็น เรา เห็นรถเห็นลา กับสิ่งที่ผ่านมากับชีวิต เขาก็เอ่ยปากถาม เป็นยังไงบ้าง บริษัท เขาเอ่ยปากถาม แผนยังเหมือนเดิมไหมพี่ดีขึ้นไหมอะไรไหม อยากรู้จริงเหรอ น้องอยากรู้จริงเหรอ ก็ฟังนะ ถ้าพี่ยัมโบ้อยากให้พี่ยัมโบ้เล่า ผมก็ได้พูดนะครับในเมื่อเขาอยากฟังเขาเป็นผู้นำนะครับ เคยมีรายได้หลักเกือบล้านบาททีเดียว ก็เลยคุยให้เขาฟัง ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นสมัยที่เขาสมัครเข้ามา กับแผนธุรกิจ ที่ RV หรือคะแนนไซส์ XL เนี่ย ยัง 6,850 อยู่เลย จับคู่ก็ได้ประมาณ 1,200 กว่าๆแต่ปัจจุบันนี้ binary จับคู่เนี่ยมัน 2,120 เข้าไปแล้ว เกือบ 50 เท่าเลย เชื่อไหมครับว่าตาเขาเนี่ยลุกเป็นไฟเลย ปฏิกิริยาเขาเปลี่ยน และยิ่งผมเปิดใน PowerPoint ในมือถือถ้าเขาอยากรู้ให้เขาเห็น ให้เขาพักให้เขาทราบที่มาที่ไปของเรา สิ่งหนึ่งที่เขาได้พูดออกมา เขาบอกบริษัทเขาเงียบ แล้วก็เงียบมาก เบอร์หนึ่งของเขาที่ผมถามไปว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งซึ่งก็เป็นน้องๆผมนั่นแหละนะครับ ที่เคยร่วมงานกัน เขาบอกรายได้ร่วงมากเลย เขากล้าที่จะเปิดเผยกับผมทั้งหมด เพราะเขารู้ครับว่าไม่ว่าเขาจะโกหกยังไงผมก็จับติด เห็นอะไรไหมครับว่าเหตุผล ของหลายๆอย่าง ทำไมวันนี้ ของเรา Top Up to This ของเรา ก็ต้องขอบคุณไปยังท่านประธาน ท่านบอสเคนนะครับ ท่านดร.สวัสดิ์ไพศาลสรวัตร แล้วก็ขอบคุณไปยังประธานรุ้งพัฒนรีไพศาลสรวัตร ที่สรรสร้างสิ่งดีๆให้กับเราตลอดเวลา ท่านรู้ครับว่าในโลกอนาคต การแข่งขันกันสูงมาก และท่านก็รู้อีกครับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ว่าแอปพลิเคชันจะมาแทนทุกสิ่งทุกอย่าง และท่านก็รู้อีกครับว่ามนุษย์เรา จะขาดโทรศัพท์ไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ท่านถึงสร้างระบบ ITS ขึ้นมา เพื่อรองรับกับเศรษฐกิจ ในอนาคตที่มันย่ำแย่และยอดแย่เลย แต่ท่านก็รู้เลยครับว่าใครที่ใช้ระบบนี้
จะเข้าห้องน้ำไหม
ชีวิตรอดทุกคนถ้าทุกคนมองเห็น
จะเข้าห้องน้ำไหมหนูจะเข้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านประธานท่านดร.สวัสดิ์ไพศาลสารวัตรของเรา
หนูจะขี้
แล้วก็ประธานรุ้งพัฒนารีไพศาลสรวัตรของเรานี่คือครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกๆคนครับกดหัวใจครับกดหัวใจกระหน่ำกระหน่ำให้กับท่านด้วยส่งครับส่งความรักมอบกลับไปให้ท่านที่ท่านมีมากมายเหลือเกินให้กับพวกเราครับ ขอบคุณครับอย่างที่ท่านอาจารย์กฤษได้พูดเลย ถูกต้องครับ เวลาคือเครื่องพิสูจน์ทั้งหมด เวลาคือตัวกำหนดทุกอย่างเราไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย มนุษย์เราเนี่ยแปลกเนาะ อยากจะให้เขาเป็นอย่างนั้น อยากจะให้เป็นอย่างนี้ ทำไมไอ้นั่นไม่ได้ทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไอ้นี่ไม่ได้ เรากำหนดเองหมดเลยและเราก็อยากให้ทุกอย่างเป็นแบบนั้น เอาแล้วทำไมไม่ไปเปิดบริษัทเองอะครับ ถ้าคุณอยากเป็นอย่างที่คุณบอกทำไมคุณไม่ไปเปิดเอง ผมเคยพูดแบบนี้กับผู้นำหลายๆคนนะครับ หลายๆคนเลย อยากให้บริษัททำแบบนั้นอยากให้บริษัททำแบบนี้ทำไมอะครับ ทำไมคุณทำเองดีกว่าไหม ไปบริษัทไหนก็อยากให้เขาทำแบบนั้นอยากให้เขาทำแบบนี้ แล้วสุดท้ายท้ายสุดตัวเราเป็นอะไรครับ ตัวเราเป็นอะไรครับ ตัวเราก็เป็นถ่านที่กระเด็นออกนอกเตาไง ถ้าคุณเก่งถึงขนาดที่คุณอยากให้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าคุณต้องสำเร็จแล้วสิ คุณต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนท่านประธานของเราที่มีหลักทรัพย์เป็นพันๆล้านแล้วสิ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ ความเก่งตรงนั้นเรานำมันมาใช้ได้ไหมล่ะ เก่งแบบถูกต้องดีไหม เก่งแบบทำยังไงให้องค์กรประสบความสำเร็จ ดูแลเขาช่วยเหลือเขาเขาติดตรงไหนพัฒนาเขาตรงนั้นดีไหมนั่นแหละคือสิ่งที่เราควรจะทำแต่ไม่ใช่ไปทำ ระบบเอง ไปสร้างระบบเองทั้งที่ส่วนกลางเขาก็มีให้ บริษัทก็มีรองรับให้ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพรับแสนที่จะเกิดขึ้นภายในวันที่15และก็รุ่นที่15ไปแล้ว หรือแม้แต่ Top Up Power ส่วนกลางของบริษัท หรือแม้แต่เป็นวันอาทิตย์ ที่ท่านประธานอาจารย์กฤษ เกตของเราก็ได้บรรยายทุกวันอาทิตย์ ส่วนกลางเหล่านี้แหละที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ทำไมเราไม่อิงตรงนี้ถ้าเราไม่เคลื่อนคนเข้าสู่ส่วนกลางอะครับ แต่หลายคนไปสร้างระบบเองไปทำระบบเองพาทีมงานเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดก๊อปปี้อะไรก็ไม่รู้สุดท้ายท้ายสุดก็ไปต่อไม่ได้ ทรัพยากรกว่าเราจะหามาได้เนี่ยมันยากนะครับ มนุษย์เราเนี่ยมีคุณค่ามากๆเลย นั่นแหละครับ ตรงคนคอนเซ็ปต์ของท่านประธานดร.สรวัตรไพศาลสรวัตร ทรัพยากรมนุษย์ไง ที่มีคุณค่า แทนที่เราจะพัฒนาไปในถูกที่ถูกที่ต้อง กลับกลายเป็นไปเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดหมดเลย แล้วก็ไปปลูกฝัง DNA ต่างๆให้กับเขา แทนที่เขาจะขึ้นนะครับสู่ยอด นะครับสู่ตำแหน่งต่างๆเขากลับช้าลงช้าลงช้าลงและสุดท้ายเขาก็เหนื่อยเขาก็ไปต่อไม่ได้ ทำให้หมดแล้วครับ ส่วนกลางได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกเราหมดแล้วครับ อยู่ที่เราต่างหาก ใช้สองวิชา ใช้สองวิชาให้ได้ ใช้ให้เป็น และใช้ให้ถูกต้องด้วย วิชาโปรโมทไง เราจะคุยกับใครเราต้องโปรโมทด้วยพลัง เราจะคุยกับใครเราต้องโปรโมทบริษัท คฤหาสน์เป็นพันล้านท่านประธานสร้างด้วยเงินสด ไปดูไปถ่ายรูปนี่คือบ้านของพวกเราท่านสร้างให้กับพวกเราเอาไว้ทำงาน ไม่ใช่อึกอักอึกอักก็ไปเจอกันที่ ร้านอเมซอนหรือว่าห้างสรรพสินค้าแล้วก็ไปเลี้ยงเขาหมดกันสุดท้ายท้ายสุดเอาล่ะครับ นั่งรถมานั่งรถกลับ ไม่มีใครอ่ะ ไม่มีใครอ่ะครับที่จะรอดเลย แต่วันนี้ครับ คฤหาสน์เป็นพันพันล้านเป็นออฟฟิศของคุณไม่ใช่เหรอโปรโมทประธาน โปรโมทระบบ ITS โปรโมทนวัตกรรมที่บริษัทสร้างสิครับ โปรโมท upline ของคุณ ที่นำพาคุณมาหรือผู้นำ ABC ที่ up ให้เป็น ใช้วิชาโปรโมทให้เป็นนะแล้วก็ฝึกฝนวิชาโปรโมทให้ได้นะ คุณรู้ไหมครับคุณก็จะเป็นคนที่เหนือคนแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจทุกเรื่องณเวลานี้ โปรโมทเสร็จก็ใช้วิชาเคลื่อนคน เห็นไหมครับ พี่หมอ เห็นไหมครับพี่หมอพาคนมาจากสุโขทัยน้องอุ้ยพาคนมาเคลื่อนคนไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางที่นี่หรือแม้แต่พี่น้องของเขาเพื่อนฝูงของเขาที่อยู่กรุงเทพมหานครเขาก็นัดหมายที่บริษัท เรามีแหล่งนัดหมายที่เป็นคฤหาสน์สวยงามขนาดนี้คุณรออะไรอีกอะครับ วิชาโปรโมทกับวิชาเคลื่อนคนทำเท่านี้ คุณก็จะอยู่ตำแหน่งสูงสุดแล้วอะ เรื่องราวของ detail ต่างๆเรื่องราวของระบบต่างๆ ถ้าคนของท่านเข้าสู่ระบบ เขาได้ความรู้อะ เขาได้ความเข้าใจอะ เขาได้วิชาความรู้อะ เขารู้ทันทีเลยครับว่าเขาก็จะเคลื่อนคนของเขาเข้าสู่ระบบเช่นกัน ให้ระบบเป็นตัวสอน ให้ระบบเป็นตัวสอน ในเมื่อเขารู้ครับว่าเคลื่อนคนเข้าสู่ระบบแล้วสำเร็จ คุณเหนื่อยไหมครับคุณไม่เหนื่อย และทุกคนก็จะก๊อปปี้อย่างถูกต้องบล็อกที่มันถูกต้องนั่นเองเห็นไหมนะครับก็ฝากเอาไว้กับทุกๆท่านนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสำคัญ เป็นเดือนสำคัญมากๆเลย นะครับวันที่30มีนาปลายเดือนที่จะถึง แต่มันเกิดจากวันนี้ด้วยนะ เกิดจากวันที่1วันเสาร์ที่เรารวมพลกันนะครับคือผู้นำนะครับผู้นำที่เขาจะมาอบรมเรียนรู้แล้วก็เป็นวันแรกด้วย นะครับก่อนจะถึงวันที่30เป็นงานประดับเข็มเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย ต้องย้ำนะย้ำเสียงด้วยมากๆเลยเพราะบริษัทเตรียมการเอาไว้แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยครับ ที่รางวัลที่1เราได้แจกรถโบมา แจกรถโบมาของเรา 480,000 รางวัลที่1นะ ผมไม่รู้หรอกว่าใครจะได้แต่ผมดีแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลย คุณแจณวันนั้นถ้าคุณอยู่นะครับ จับฉลากแล้วต้องอยู่ถ้าไม่อยู่จับใหม่ครับ เพราะประธานต้องการให้คุณเอากุญแจแล้วก็ถอยรถกลับบ้านคุณเลย เราชาร์จให้เต็มเลย คุณกลับออกไปเลยครับบัตรประชาชน1ใบแสดงตนนะครับกับบัตรที่คุณซื้อไปหางบัตร นะแสดงตนว่าคุณคือเจ้าของรถคันนี้ คุณขับรถออกไปเลย โอ้โหเราเห็นไหมครับทุกคนนะ Top Up List ทุกท่านครับก็จะแสดงความยินดีกับคุณด้วยที่พิชิตรางวัล ที่1ไปอ่ะ และงานนี้ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่บริษัทท่านประธานถึงให้มาไงครับเพราะมีเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆเต็มไปหมดเลยแต่ท่านต้องมารับฟังเองนะ และวันนี้ครับก็เป็นวันที่เราเปิดตัวนะครับเปิดตัวจองบัตรวันนี้เป็นวันแรกด้วย ผมเชื่อครับว่าเกิดขึ้นท่านประธานประกาศ ลองคิดตามผมนะ ท่านผลิตแค่ 1,000 ใบ เท่านั้น100คนยกมือ คนละ1แพ็คแพ็คละ10ใบ มันหมดแล้วนะ มันหมดแล้วนะ มันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ รางวัลต่างๆไม่ใช่แค่รางวัลที่1รางวัลต่างๆอีกเป็น10กว่าล้าน เฉพาะ voucher ที่มีคุณค่ามากๆเลยคนที่ได้ voucher ไปก็ยังมีคุณค่านะครับคุณซื้อรถหรือคุณจะไปขายต่อให้กับขาย 100,000 บาทพร้อมกับค่าแนะนำอีก 20,000 บาท ผมบอกบอสบ้าไปแล้ว บอสให้อย่างขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ครับโค้ชจัมโบ้ นั่นคือส่วนลด ก็คือเงินในกระเป๋าของคุณ ที่คุณเก็บเอาไปเลยครับ120,000แต่ถ้ารางวัลที่2มันคือ200,000นะ voucher นั้นนะ แล้ว voucher นั้นคุณไปบอกขายเขาก็เอาส่วนลดจาก200,000ไม่รู้ครับ คุณจะไปทำเป็นส่วนลดให้คุณก็ได้แต่คุณได้เป็นหลักแสนแน่นอน นี่แหละครับคือเหตุผลทำไมวันนี้คน T2R ถึงมาร่วมประชุมกันในวันนี้ รีบนะครับ <laughs> รีบเดินทางมานะครับเพราะผมกลัวรถข้างในจะแน่น รีบมาจับจอง ที่จอดรถได้เลยนะครับนี่แหละครับเอาละครับ สนุกสนานกันใหญ่แล้วนะครับสนุกสนานกันใหญ่แล้วเนาะแล้ววันนี้นะครับผมก็มาเตรียมตัวรองรับพี่น้องเราแล้วนะครับตั้งแต่เช้าตรู่เลยตั้งแต่เช้าตรู่เลยท่านใดที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางนะครับ ด้วยความปลอดภัยไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเพราะบ่ายโมงนะครับแต่ถ้าอยากจะมาเจอ มาพูดมาคุยกับผู้นำก็มากันนะครับมาถึงนี่หาที่จอดรถนะครับ สบายๆนะครับแล้วก็ดื่มกาแฟตอนเช้านะครับแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับโอเคนะครับ